เท่าไหร่คะ
10 บาทครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พวงมาลัยด้วยลูกหยิบได้เลยจ้ะ
ค่ะ ศาลหลักเมืองกาญจนบุรี สร้างขึ้นใหม่แทนศาลเดิม ซึ่งชำรุดในสมัยพระยาประสิทธิ์สงคราม รามภักดีศรีวิเศษ เจ้าเมืองกาญจนบุรีคนที่2 เมื่อปีพุทธศักราช 2503 เป็นอาคารจตุรมุขหลังคาทรงไทย ภายในประดิษฐานหลักเมือง ซึ่งเป็นเสาหัวเม็ดทรงมัน ด้านหน้ามีศิลาจารึก และจารึกไม้สักระบุวัน เดือนปีที่สร้างเมือง ศาลหลักเมืองเป็นที่เคารพสักการะของชาวกาญจนบุรี ฮัลโหล ที่ไหนแล้วเนี่ย พี่มาถึงแล้วนะ เดี๋ยวพี่เดินเล่นอยู่แถวนี้ก่อนละกัน ประตูเมืองกาญจนบุรี เป็นประตูเมืองก่ออิฐถือปูน ยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น สร้างในรัชกาลที่ 3 เมื่อปีพุทธศักราช 2374 ตอนย้ายเมืองกาญจนบุรีเก่าจากตำบลลาดย่ามาตั้งที่ตำบลปากแพรก เดิมมี 8 ประตู ปัจจุบันคงเหลือเฉพาะประตูเมืองด้านหน้าและกำแพงเมืองบางส่วน โดยมีการบูรณะเมื่อปีพุทธศักราช 2549
และนี่คือถนนสายสถาปัตยกรรม สไตล์ชิโนโปรตุกีส สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2463 อายุกว่า 101 ปี
ชุมชนปากแพรกแห่งนี้มีหลากหลายวัฒนธรรม หลายเชื้อชาติ หลายศาสนา ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชนตลอดมา ฮัลโหล อยู่ไหนแล้ว สิ่งที่สั่งเนาะ โอเค เจอกัน เดี๋ยวเข้าไป สิทธิสัง บ้านหลังนี้เป็นของขุนขจิตรบินสิทธิสัง ซึ่งหลักฐานการสร้างปรากฏอยู่เหนือประตูทางเข้าด้านหน้า สลักนูนต่ำเป็นตัวเลขไทย 2463 นับเป็นเวลากว่า100 ปี เมื่อเวลาผ่านผันไป บ้านหลังนี้ได้เปลี่ยนเป็นร้านกาแฟ ใช้ชื่อของตระกูลผู้เป็นเจ้าของดั้งเดิม และเปิดให้บริการเครื่องดื่มชา กาแฟ เบเกอรี่หลากหลาย รวมถึงชั้น 2 ที่ได้รับการบูรณะใหม่หมดจด ให้เป็นที่พักส่วนตัว ในรูปแบบที่รับได้ครั้งละ1ครอบครัว การตกแต่งร้านใช้วัตถุดิบที่เรียบง่าย อย่างเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นพัดลมเพดาน โต๊ะเก้าอี้ที่นั่งหรือพื้นไม้ อ้าวว่าไง รอนานเปล่า
ไม่นานเลยครับ
โอ้ยถึงสักที เป็นไงเราไม่เจอกันนานเลยเนาะ สบายดีไหม
ใช่ช่วงนี้ก็โอเคนะเรื่อย
วันนี้พี่มาถึงพี่ยังเที่ยวไม่ได้กี่ที่เลยอะมีที่อื่นแนะนำพี่อีกไหม ขอบคุณค่ะ
ๆที่เนี่ยก็จะมีบ้านบุญผ่องแล้วก็ร้านชนพาณิชย์แล้วก็เป็นโรงแรมของที่นี่นะครับโรงแรมกาญจนบุรีครับ
โรงแรมกาญจนบุรี
เนี่ยต่อไปนะพี่ต่อไปมันก็จะเป็นร้านหัวหงเป็นร้านใหญ่ของปากแพรกเลยนะครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ก็จะมีบ้านนายพลแล้วก็บ้านคชวัตร ลองไปเที่ยวดูได้
ได้เดี๋ยวพี่จะลองไปดู บ้านหลังนี้คือบ้านบุญผ่องที่เห็นกระจกสีสีด้านหน้า ก็เพราะได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากโปรตุเกสนั่นเอง บ้านตึกแต่ก่อนนั้นสร้างดี ใช้ของดีมันเลยทนนาน นี่คือคำพูดจากลุงสุรพล ผู้เป็นเจ้าของบ้านชวนพาณิชย์ ภายในรูปภาพเก่าๆบอกเล่าถึงเรื่องราวมากมาย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่คนในภาพก็ยังคงยิ้มอย่างมีความสุขในช่วงเวลานั้น และที่นี่คือโรงแรมเก่าแก่อีกแห่งที่สร้างขึ้นก่อนสงครามโลกครั้งที่2 มีทั้งหมด 14 ห้อง โดยสร้างจากอาคารที่เห็นในประเทศจีน ซึ่งเป็นประเทศบ้านเกิดของเจ้าของโรงแรม
ร้านฮั่วฮง ตั้งอยู่ในอาคารกว่า 100 ปี สร้างโดยชาวจีน
โดยร้านแห่งนี้ยังคงสภาพอาคารเดิมในอดีต แต่ชั้นล่างได้มีการปรับปรุง รีโนเวทใหม่มาเป็นร้านกาแฟ แล้วก็น่าเสียดายมากเลยค่ะ ที่ในวันนี้แน็กมาเที่ยวเขาปิดให้บริการค่ะ
ส่วนบ้านนิวาสแสนสุขหลังนี้ เป็นบ้านไม้ทรงปั้นหยา ที่เติบโตมาเคียงคู่กับบ้านสุธีในรั้วรอบขอบชิด ในอดีตเคยเป็นเรือนหอของพลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา กับภริยาที่เป็นชาวกาญจนบุรีนั่นเอง
บ้านคชวัฒน์มีอาจารย์สุภาคชวัฒน์ข้าราชการบำนาญเป็นเจ้าของ
ผู้เป็นหลานสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร
สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ประสูติณสถานที่แห่งนี้
อ้าวไปมาครบทุกที่แล้วเหรอครับ
โอ้โห อันนี้ไปครบทุกที่เลย
เป็นยังไงบ้างอ่ะ
เหนื่อยมาก แต่ก็สนุกมากเลยนะ พี่ชอบที่นี่นะ เพราะมันมีหลาย ๆ สิ่งที่แม้เวลามันจะเปลี่ยนไป แต่ก็ยังมีร่องรอยของประวัติศาสตร์หลงเหลืออยู่ ทุก ๆ สถานที่ ทุก ๆ วัฒนธรรม ทุก ๆ ภูมิปัญญา ยังคงแสดงออกมาให้เห็นได้อย่างเด่นชัด ระยะเวลาเกือบ 100 ปีที่ผ่านมาทำลายได้เพียงสิ่งก่อสร้าง แต่ไม่สามารถทำลายความสามัคคีของคนในชุมชนไปได้เลย และนี่แหละคือเส้นทางปากแพรกจากพุทธศักราช 2463 ถึงปัจจุบัน
เราก็อยากให้มาเที่ยวที่ปากแพรกของเรานะคะ สิ่งแรกก็คือเราจะเห็นว่าในเรื่องของประวัติศาสตร์ มีบุคคลสำคัญนะคะ อย่างเช่นพระยาพหลพลพยุหเสนา แล้วก็เป็นนิวาสถานของสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 แล้วก็สถาปัตยกรรมที่สวยงามนะคะ ที่ยังคงหลงเหลือให้เราเห็นนะคะ แล้วก็เรื่องของวิถีชีวิตค่ะ ที่เราอยากให้เชิญชวนได้มาเที่ยวกันนะคะ